ใน Dandadan เนี่ยนอกจากจะมีภูตผีวิญญาณแล้วก็มนุษย์ต่างดาวเอามาตีกันแล้วภายในเรื่องเนี่ยยังได้มีการหยิบเอาอีกหนึ่งสิ่งมีชีวิตนะครับผมใส่เข้ามาด้วยซึ่งสิ่งนั้นก็คือ UMA หรือ UMA นะครับที่ย่อมาจาก Unidentified Mysterious Animal นะครับซึ่งแปลประมาณว่าสัตว์ที่ไม่สามารถระบุได้ว่าคือตัวอะไรนะครับหรือแปลแบบไทยๆเลยก็คือสัตว์ประหลาดบนโลกของเราเนี่ยมันจะมีคนที่ไปเจอสัตว์แบบประหลาดประหลาดแล้วก็อาจจะถ่ายรูปมาได้หรือบางคนก็ถ่ายไม่ได้นะครับแล้วก็เอามาเล่าต่อกันฟังจนเกิดเป็นทฤษฎีสมคบคิดนะครับว่าเอ้ยไอตัวเนี้ยมันมีจริงหรือเปล่าซึ่งใน Dandadan เนี่ยก็ได้มีการหยิบเอาทฤษฎีสมคบคิดในโลกความเป็นจริงของเราใส่เข้าไปในเรื่องนะครับซึ่งมีทั้งยูมาที่ถูกพูดถึงบนโลกความเป็นจริงของเราแล้วก็ยูมาที่ถูกพูดถึงภายในเรื่องที่เป็นการแต่งเรื่องขึ้นมาใหม่โดยอาจารย์คนเขียนด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นคลิปนี้เราจะมาดูกันดีกว่าว่า UMA หรือ UMA ภายใน Dandadan เนี่ยมีตัวอะไรกันบ้างแล้วข้อมูลของแต่ละตัวทั้งจากในโลกความเป็นจริงของเราและภายในเรื่องเนี่ยมีความเป็นมาเป็นไปยังไง UMA ตัวแรกครับ Flatwoods Monster ซึ่งเป็นมนุษย์ต่างดาวที่โผล่มาเล่นงานโอคารุนกับโมโมะนะครับซึ่งเจ้านี่เนี่ยมันได้รับค่าจ้างมาจากพวกเซอร์โปให้มาจับตัว2คนนี้ซึ่งถึงแม้มันจะมาจากต่างดาวเนี่ยแต่ว่ามันก็ถูกจัดประเภทเป็น UMA โอคารุนรู้จักเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับข้อมูลภายในเรื่องถูกพบเห็นครั้งแรกที่เมืองแฟตวูดของรัฐเวอร์จิเนียในสหรัฐอเมริกานะครับส่วนในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ถูกพบที่จังหวัดยามานาชิซึ่งรู้จักกันในชื่อมนุษย์ต่างดาวสูง 3 เมตรโดยความสามารถของเจ้าแฟตวูดก็ถูกออกแบบมาให้ต่อสู้ในลักษณะของซูโม่มีพละกำลังทางกายภาพที่สูงมากๆโอคารุนกับโมโมะในช่วงแรกช่วยกันสู้ช่วยกันลุมเนี่ยก็เรียกได้ว่ากว่าจะเอาชนะคือเหนื่อยเพราะเจ้าแฟตวูดมีขนาดตัวที่ค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับวิธีเดียวที่จะเอาชนะมันได้ก็คือต้องให้มือของมันแตะกับพื้นเป็นกฎของซูโม่ถ้าเกิดว่ามือแตะพื้นเนี่ยก็เท่ากับพ่ายแพ้เจ้าแฟตวูดก็เหมือนกันถ้าเกิดว่ามือมันแตะพื้นเนี่ยร่างกายมันก็จะค่อยๆสลายหายไปอันนี้คือเจ้าแฟตวูดในเรื่อง Dandadan นะครับส่วนในโลกความเป็นจริงเนี่ยก็มีเรื่องราวของเจ้า Flatwoods Monster ซึ่งที่มาของชื่อ Flatwood เนี่ยก็คือมาจากเมือง Flatwood ของรัฐเวอร์จิเนียในสหรัฐอเมริกานะครับเรื่องราวของเจ้า Flatwood เนี่ยที่ได้มีการถูกบันทึกเอาไว้ครั้งแรกก็ต้องย้อนกลับไปวันที่ 12 กันยายน ปี 1952 เอ็ดเวิร์ดกับเฟรดเมย์2พี่น้องและทอมมี่เพื่อนของพวกเขาที่มีอายุประมาณ 10-13 ขวบพวกเขาได้เห็นวัตถุประหลาดที่ส่องแสงอยู่บนฟ้าแล้วจากนั้นวัตถุเนี้ยมันก็ได้ตกลงสู่พื้นแล้วก็หายไปซึ่งเด็กทั้ง3คนนี้คาดว่ามันตกลงไปในทุ่งนาของชาวนาที่ชื่อว่าฟิชเชอร์นะครับเด็กทั้ง3คนนี้ก็เลยได้ไปตามพ่อแม่ของตัวเองรวมถึงเด็กคนอื่นๆในหมู่บ้านด้วยแล้วก็มีเป็นเจ้าหน้าที่คล้ายๆตำรวจเนี่ยติดตามไปยังพื้นที่ตรงนี้ด้วยเพื่อไปพิสูจน์ว่าสิ่งนั้นมันคืออะไร ซึ่งเมื่อพวกเขาไปยังจุดที่คิดว่ามีสิ่งแปลกประหลาดเนี่ยตกลงมา พวกเขาก็ได้พบกับหมอกควันจำนวนมากนะครับ ซึ่งภายในหมอกควันเนี่ยก็มียานจานบินอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถระบุได้ตกอยู่ และในตรงนั้นเนี่ยก็ได้มีสิ่งมีชีวิตหรือจะเรียกว่าสัตว์ประหลาดเลยก็ได้ ที่มีดวงตาแดงก่ำนะครับ มีลักษณะตัวสูงมากแล้วก็ดูไม่เหมือนสิ่งมีชีวิตใดๆบนโลกใบนี้เลย ซึ่งหลังจากนั้นเด็กพวกนี้ก็ไปแจ้งกับนายอำเภอนะครับ ซึ่งวันรุ่งขึ้นเนี่ยนายอำเภอก็ไปตรวจเช็คในพื้นที่นั้น แล้วก็ไม่พบอะไร แม้แต่ร่องรอยของจานบินก็ไม่พบนะครับพบแค่ว่ามันมีกลิ่นแปลกๆที่คล้ายกับโลหะ ตามข้อมูลที่เด็กพวกนี้ได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าในพื้นที่ตรงนั้นมีกลิ่นที่มันคล้ายกับโลหะแบบเจือจางอยู่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เริ่มมีคนเห็นไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวเนี้ยเรื่อยๆ แล้วก็ไปแจ้งในอำเภอ แล้วก็เกิดการพูดต่อๆกันนะครับว่าที่เมืองแฟตวูดเนี่ยมันมีมนุษย์ต่างดาว ซึ่งบางคนบอกว่าพอเขาได้พบเห็นไอ้เจ้านี่แล้ว มันก็ทำให้เขาเกิดการอาเจียน แล้วก็มีอาการชักอย่างรุนแรงจนต้องไปนอนโรงพยาบาลกันเป็นอาทิตย์นะครับ ซึ่งแพทย์ก็ไม่สามารถระบุได้ว่าอาการนี้เกิดจากอะไร ซึ่งพอมีคนเห็นเจ้าตัวนี้เยอะๆเข้าที่เมืองแฟตวูดเนี่ยครับ พวกเขาเนี่ยก็ได้เกิดภาพวาดของเจ้ามนุษย์ต่างดาวตัวนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งภาพวาดของมันเนี่ยก็เป็นประมาณนี้นะครับ ตามคำบอกเล่าก็คือสวมชุดแบบเป็นฮูดนะครับ มีดวงตาสีแดง บางคนก็บอกว่ามันมีแขนที่ไม่สามารถมองเห็นได้ มีตัวที่เรืองแสงนะครับ แล้วก็มีความสูง แถมเจ้าเนี่ยมีความเร็วมากๆด้วย และหลังจากนั้นเรื่องราวของเจ้าแฟตวูดเนี่ยมันก็เริ่มแผ่กระจายออกไปนอกเมืองแฟตวูดไปตามเมืองต่างๆ จนเกิดเป็นทฤษฎีต่างๆ มากมายนะครับว่าเจ้าแฟตวูดคืออะไรกันแน่ บางคนก็บอกว่ามันเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มากับ UFO แล้วก็มาตกอยู่ที่โลก บางคนก็บอกว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดที่อยู่บนโลกอยู่แล้ว ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ข้อมูลที่แท้จริงนะครับผมว่าเจ้าแฟตวูดเนี่ยมันคืออะไรแล้วมันมีตัวตนจริง ๆ หรือเปล่า หรือเป็นเพียงแค่เรื่องที่ผู้คนในเมืองแฟตวูดเนี่ยสร้างขึ้นเป็นเหมือนตำนานเมืองเพื่อที่จะขายการท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็น UMA ตัวแรกนะครับที่ Dandadan เนี่ยได้หยิบเอามาใช้ภายในเรื่อง UMA หรือ UMA ตัวต่อมาครับก็คือกั้งตั๊กแตน ซึ่งกั้งตั๊กแตนเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มาจากดาวกั้งตั๊กแตน ซึ่งเขาเนี่ยเป็น UMA ที่ถูกคิดขึ้นมาใน Dandadan เท่านั้นนะครับ ในโลกความเป็นจริงของเราไม่มีใครพบเห็นกั้งตั๊กแตน อันนี้เท่าที่ผมหาข้อมูลมาได้นะครับ ไม่เจอข้อมูลของตัวกั้งตั๊กแตน ดังนั้นจึงถือว่าเป็น UMA ที่ถูกคิดขึ้นมาภายในเรื่องโดยอาจารย์คนเขียนนั่นเอง โดยข้อมูลของคุณกั้งตั๊กแตนนะครับ ก็คือเขาเป็นลูกจ้างของพวกเซอร์โป ให้ลงมาจับตัวพวกโมโมะโอคารุนแต่ในภายหลังหลังจากพ่ายแพ้เขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากโมโมะและโอคารุนนะครับจึงทำให้เขารู้สึกผิดที่ทำไม่ดีกับโมโมะและโอคารุนเอาไว้ซึ่งก็มีดราม่าส่วนตัวของเขาด้วยนะครับว่าสาเหตุที่เขามาทำเรื่องแบบนี้รับงานจากพวกเซอร์โปเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเมียเขาเสียชีวิตไปจากโรคเลือดจางแล้วลูกเขาก็เกิดอาการโรคแบบเดียวกันกับภรรยาของเขาที่เสียชีวิตไปเขาจึงต้องหาเงินมารักษาลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อเลือดถ่ายเลือดให้ลูกตลอดเวลาแต่ทว่าคุณเซโกะหรือยายของโมโมะก็ได้รู้วิธีแก้ปัญหานั้นก็คือเลือดของพวกกั้งตั๊กแตนเนี่ยมันมีความใกล้เคียงหรือว่าเหมือนกับนมวัวของโลกมนุษย์ดังนั้นลูกของคุณกั้งตั๊กแตนจึงสามารถรักษาได้ผ่านนมวัวบนโลกมนุษย์นั่นเองซึ่งคุณเซโกะก็เลยมอบวัวให้กับคุณกั้งตั๊กแตนนะครับแต่ว่าดาวของกั้งตั๊กแตนได้มีการบอกว่ามันเป็นน้ำทั้งดาวไม่สามารถเพาะปลูกทำพืชผักสวนครัวทำแบบการเกษตรปศุสัตว์อะไรแบบนี้ได้เลยมันจึงทำให้คุณกั้งตั๊กแตนไม่สามารถอยู่บนดาวของตัวเองได้บวกกับดาวของคุณกั้งตั๊กแตนเนี่ยมันเป็นดาวที่มีความขัดแย้งสูงมากๆมีสงครามเป็นพื้นที่ที่มนุษย์ต่างดาวเนี่ยใช้สำหรับเอาไว้รบกันดังนั้นจึงเป็นพื้นที่ที่ไม่เหมาะกับการอยู่อาศัยมากๆคุณกั้งตั๊กแตนก็เลยตัดสินใจพาลูกชายของตัวเองหนีอพยพมาอยู่อย่างโลกมนุษย์ถาวรนั่นเองปัจจุบันก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งสมาชิกคนสำคัญของกลุ่มโอคารุนซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าคุณกั้งตั๊กแตนเนี่ยจะมีความเชี่ยวชาญด้านการต่อยหมัดเขาจะรุนแรงมากๆและยิ่งเวลาเขาอยู่ในน้ำหมัดของเขาเนี่ยจะรุนแรงกว่าตอนอยู่บนบกประมาณ10เท่าได้ตัวต่อมาครับเชื่อว่าทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอนก็คือเนสซี่นั่นเองไม่มีสัตว์ประหลาดตัวไหนจะโด่งดังไปกว่าเจ้านี่อีกแล้วนะครับเพราะว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่ถูกเอาไปตั้งทฤษฎีสมคบคิดเอาไปทำภาพยนตร์จนกลายเป็นปีศาจที่โด่งดังระดับโลกเลยนะครับซึ่งใน Dandadan ก็ได้มีการหยิบเอาเนสซี่มาใส่ไว้ในเรื่องด้วยโดยมาในฐานะมนุษย์ต่างดาวที่ถูกว่าจ้างจากพวกเซอร์โปให้มาเล่นงานพวกโอคารุนซึ่งเนื่องจากเนสซี่เป็นสัตว์น้ำเวลาเรียกออกมาเนี่ยก็ต้องเรียกออกมาในพื้นที่ที่มีน้ำเท่านั้นที่ไหนมีน้ำก็จะสามารถเรียกเนสซี่ออกมาได้นั่นเองนะครับซึ่งความแข็งแกร่งของเนสซี่เนี่ยก็มหาศาลด้วยขนาดตัวที่ใหญ่แล้วก็อยู่ในน้ำที่ตัวเองได้เปรียบด้วยแล้วก็สามารถพ่นเป็นแบบปืนอัดอากาศแรงดันน้ำสูงไปโจมตีใส่คู่ต่อสู้ได้แต่ก็มีจุดอ่อนเหมือนกันนะครับก็คือเนสซี่เนี่ยเป็นสัตว์ที่ไม่ฉลาดก็คือถ้าเกิดมันเจอหน้าใครมันก็จะโจมตีมั่วเลยส่วนเนสซี่ในโลกความเป็นจริงของเราเนี่ยก็เป็นสัตว์ประหลาดที่โด่งดังมากๆนะครับมีเรื่องเล่าถึงสัตว์ประหลาดตัวนี้มากมายมีคนเจอมีรูปถ่ายต่างๆออกมานะครับจุดกำเนิดของเนสซี่เนี่ยจะอยู่ที่ทะเลสาบล็อกเนสในสกอตแลนด์ซึ่งทะเลสาบแห่งนี้เนี่ยมันก็จะเป็นทะเลสาบที่ดูมีความพิศวงน้ำก็ไม่ได้ใส มองไม่เห็นด้านล่างมันก็เลยเกิดจินตนาการของมนุษย์นะครับว่าด้านล่างเนี้ยมันจะมีตัวอะไรอยู่บ้างจนสุดท้ายก็มีคนเห็นสัตว์ประหลาดนะครับแล้วก็เล่าต่อกันมาแล้วก็เรียกสัตว์ประหลาดตัวนี้ว่าเนสซี่เพราะมันมาจากทะเลสาบล็อกเนสนะครับซึ่งเนสเนี่ยมันแปลว่า lake หรือว่าทะเลสาบนั่นเองดังนั้นมันจึงชื่อเนสซี่นะครับเหมือนใน Dandadan เลยคือตอนที่โอคารุนเจอเนสซี่เนี่ยโอคารุนบอกว่าต้องเรียกมันว่าคามิซี่เพราะตอนนี้เนสซี่ปรากฏตัวออกมาที่เมืองคามิโคชิคือเหมือนแบบเนสซี่ไปปรากฏที่ไหนมันก็จะชื่อตามเมืองเมืองนั้นแล้วอย่างเช่นถ้าเกิดไปปรากฏอยู่แบบกรุงเทพเนี้ยก็คงจะชื่อแบบกรุงซี่อะไรประมาณนี้นั่นแหละครับเนสซี่นะก็เป็นเรื่องเล่าตำนานแห่งทะเลสาบล็อกเนสอย่างที่บอกว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับมีผู้คนอยากมาสัมผัสกับบรรยากาศที่ดูน่าค้นหานะครับแล้วก็แน่นอนพอมันเกิดเรื่องเล่าแบบนี้เนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับทฤษฎีสมคบคิดนะครับมีผู้ตั้งทฤษฎีสมคบคิดมากมายแล้วก็เชื่อว่าเนสซี่เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเล่าเท่านั้นแต่มันเป็นสัตว์ประหลาดที่มีจริงๆเพราะว่ามันมีรูปถ่ายของเนสซี่มากมายเลยแต่ว่ารูปถ่ายพวกนี้มันก็ไม่เคยได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นรูปจริงๆหรือเปล่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปตัดต่อซะมากกว่าซึ่งถ้าเกิดเทียบกับบ้านเราผมว่ามันก็น่าจะคล้ายๆกับพญานาคนั่นแหละคือมีคนเห็นนะแต่ว่าก็ไม่เคยพิสูจน์ได้ว่ามันมีจริงหรือเปล่าแต่อย่างที่บอกครับว่ามันก็มีกลุ่มคนจำนวนมากเลยที่เชื่อว่าเนสซี่มีอยู่จริงนะครับซึ่งคนแบบไหนที่เชื่อก็คือคนแบบโอคารุนนั่นแหละฮะอย่างที่เราเห็นนะครับผมตอนที่โอคารุนเนี่ยเจอเนสซี่โผล่มาเนี่ยคือแทนที่จะกลัวกลับตาเป็นประกายเลยนะครับว่าเนสซี่มีจริงนี่หว่าและตัวสุดท้ายครับก็คือซึจิโนโกะซึ่งตัวนี้เป็นสัตว์ประหลาดที่โผล่มาในภาคของจิจินะครับที่โอคารุนกับโมโมะไปดูเรื่องราวแปลกๆที่บ้านของจิจิว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนที่อยู่บ้านนี้ถึงอยากฆ่าตัวตายอยู่กันไม่ได้และพวกเขาก็ได้พบความจริงว่าใต้บ้านของจิจิเนี่ยมันมีโพรงขนาดใหญ่เลยมันมีสิ่งมีชีวิตอะไรบางอย่างอยู่ในนั้นและสิ่งมีชีวิตนั้นก็คือซึจิโนโกะซึ่งคนแถวนั้นเนี่ยเชื่อกันว่ามันเป็นงูยักษ์ศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาเมืองซึ่งซึจิโนโกะเนี่ยมันก็อ้างอิงมาจากสัตว์ลึกลับของประเทศญี่ปุ่นนะครับที่มีลักษณะคล้ายกับงูมีลำตัวที่อ้วนแล้วก็ไม่ยาวมากซึ่งมักจะปรากฏอยู่ในสื่อยอดนิยมมังงะอนิเมะของญี่ปุ่นอยู่เป็นประจำซึ่งตระกูลคิโตะที่เชื่อว่าซึจิโนโกะเนี่ยเป็นงูยักษ์ศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องนำเครื่องเซ่นมาไหว้บูชาถ้าเกิดว่าไม่ทำตามทำให้ท่านงูยักษ์โกรธเนี่ยเมืองจะพังพินาศภูเขาไฟระเบิดแต่จริงๆแล้วงูยักษ์ตัวนี้เนี่ยเป็นยูมาหรือว่า UMA นะครับที่มีชื่อว่า Mongolia Death Worm หรือว่าหนอนมรณะมองโกเลียซึ่งในโลกความเป็นจริงเนี่ยเป็นเหมือนตำนานความเชื่อของชาวมองโกเลียนะครับว่าหนอนมรณะมองโกเลียเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเลทรายโกบิตามเรื่องเล่าได้มีการบอกว่าสัตว์ชนิดนี้มีลักษณะคล้ายกับหนอนยักษ์มีความยาวประมาณ 1.5 ถึง 2 เมตร มีสีแดงสดหรือไม่ก็สีเหลือง ตามตำนานเนี่ยได้มีการบอกว่ามองโกเลีย Death Worm หรือว่าหนอนมรณะมองโกเลียเป็นสัตว์ที่อันตรายมากสามารถฆ่าคนหรือว่าสัตว์อื่นได้ด้วยการปล่อยพิษหรือกระแสไฟฟ้า ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้มันมีชื่อเสียงในฐานะสัตว์ที่น่าสะพรึงกลัว และถึงแม้ว่าหนอนมรณะมองโกเลียเนี่ยจะมีการถูกพูดถึงในวงกว้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในหนังสือเอกสารต่างๆ หรือแม้แต่ในภาพยนตร์ อย่างหนอนยักษ์ทะเลทรายชาไอฮูลูดในดูนเนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนอนมรณะมองโกเลีย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักสำรวจหลายๆคนนะครับ พวกเขาก็ยังไม่พบหลักฐานที่ชัดเจนนะครับที่จะบ่งบอกว่าหนอนมรณะมองโกเลียมีตัวตนอยู่จริงๆ นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เนี่ยก็เลยเชื่อกันว่าหนอนมรณะมองโกเลียเป็นเพียงแค่ความเชื่อแล้วก็ตำนานเรื่องเล่าขานของชาวมองโกเลียเท่านั้น ก็เลยถูกจัดให้เป็น UMA หรือว่า Unidentified Mysterious Animal หรือว่าสัตว์ลึกลับที่ไม่สามารถระบุได้ ส่วนหนอนมรณะมองโกเลียภายใน Dandadan ที่หยิบเอามาใช้เนี่ยก็คือเหมือนกับต้นฉบับตามเรื่องเล่าเลยนะครับ เป็นหนอนยักษ์ที่มีขนาดตัวที่ยาวใหญ่มากๆ แล้วก็มีความสามารถในการปล่อยกระแสไฟฟ้า แล้วก็ใช้พิษในการโจมตีคู่ต่อสู้ ซึ่งก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ UMA หรือว่า UMA ภายใน Dandadan ที่ได้มีการปรากฏตัวออกมาภายในเรื่องณปัจจุบันนะครับ ซึ่งก็มีแค่ 4 ตัวนะครับ เท่าที่ผมนับได้ในตอนนี้นะ อนาคตคิดว่าก็น่าจะมีออกมาเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าทฤษฎีเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดลึกลับบนโลกของเราเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด อาจารย์คนเขียน Dandadan เนี่ยก็คงจะนำมาเขียนในมังงะของตัวเองเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ก็มารอดูกันว่าอนาคตเนี่ยจะมีตัวอะไรโผล่มาอีกบ้าง ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ